4 อาหารที่กระตุ้นมะเร็งของคุณได้ ใครอยากอายุยืนฟังให้จบนะครับ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย อย่างที่ 1 อาหารที่ไม่เกรียมหรือเบนโซไพริน อาหารกลุ่มนี้เกิดจากการปรุงผ่านความร้อนสูง เช่นย่างอบทอดทำให้บริเวณที่ไม่เกรียม จะมีสารพวกโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอนเป็นสารก่อมะเร็งอันดับหนึ่งโดยเฉพาะสเต็กที่ไม่ไหม้เนี่ยอันตรายสุดๆเลยนะครับ อันดับ 2 เนื้อแปรรูปหรือไนโตรซามีน เช่น ผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์แปรรูป เช่นไส้กรอกหรือแฮม ไนเตรตในอาหารกลุ่มนี้จะถูกแบคทีเรียเปลี่ยนเป็นไนไตรท์เมื่อมันทำปฏิกิริยากับโปรตีนจะทำให้เกิดไซโตคามิน การผ่านความร้อนจะช่องปฏิกิริยานี้ ดังนั้นคุณควรหลีกเลี่ยงการกินอาหารค้างคืน แล้วเอามาอุ่นตอนเช้าครับ สารก่อมะเร็งตัวที่ 3 เชื้อราดำเอสเปรสชิรัสหรืออัลฟาท็อกซิน ซึ่งพบมากในอาหารแห้งที่คุณเก็บแล้วควบคุมความชื้นไม่ดี เช่น กระเทียมหัวหอมพริกแห้ง อย่างบนเขียงก็ต้องทำความสะอาดเป็นประจำด้วยนะครับ ตัวที่ 4 ตัวสุดท้ายคือฟอร์มาลิน ที่มีมากๆก็คือในอาหารทะเล วิธีดูอาหารเหล่านี้นะครับ มีวิธีสังเกตคือ ในปลาหรือกุ้งกองหนึ่งจะมีบางส่วนที่สด บางส่วนที่เปียกยุ่ยหรือตัวอย่างเช่น กุ้งตัวเดียวกันมีส่วนที่เป็นเนื้อสดและเนื้อยุ่ย ถ้าคุณหยิบมาดมก็จะได้กลิ่นสารเคมีที่ฉุนกับจมูก บางคนเลือกกินปลาทะเลแทนปลาน้ำจืด เพราะนึกว่าปลอดภัยกว่า มีสารอาหารมากกว่า แต่สุดท้ายก็เสี่ยงสารพวกนี้ไม่พ้นอยู่ดี สุขภาพดี ชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ